เมื่อติ๊กได้อ่านข่าวนี้ตอนแรกสิ่งแรกเลยที่ติ๊กคิดอยู่ในใจคือไม่ต้องพูดไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุแยงตะแคงรั่วถ้าเขาจะย้ายเขาย้ายเองค่ะสาว สิ่งที่ติ๊กจะเล่าต่อไปนี้นะคะคือเรื่องของกุนซือคนหนึ่งค่ะนั่นก็คือทางด้านของรูเชโน สปาเลติซึ่งเป็นกุนซือของอัลซูรี่นะคะเจ้าตัวค่ะก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะโดยเขาบอกว่าอยากจะเห็นเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยลงเล่นในอิตาลีจังเลยโดยเขาบอกนะคะว่าเขาเนี่ยอยากเห็น เฟเดริโก เคียซ่าลงเล่นด้วยตาของเขาเอง จริงๆแล้วอยู่ลิเวอร์พูลก็ได้เห็นนะ มาลิเวอร์พูลก็ได้เห็นนะนอกจากนี้นะคะตัวเขาเองค่ะบอกว่าตัวเขานะคะอยากจะ เห็นว่าเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยลงเล่นฟุตบอลในระดับของพวกเขาเพื่อนำเขาเนี่ยกลับเข้าสู่ทีมชาติแน่นอนค่ะว่าครั้งหนึ่งนะคะเฟเดริโก เคียซ่าเนี่ยเคยมีผลงานที่ดีมากๆกับทีมชาติอิตาลีแต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ตอนนี้คือเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีการผ่าตัดไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวนะคะยังได้บอกอีกด้วยค่ะว่าการที่หาผู้เล่นที่มองตาและรู้ใจเนี่ยเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆนอกจากนี้นะคะตัวเขาเองค่ะยังได้มีการอวยพรให้กับเฟเดริโก เคียซ่าด้วยนะคะโดยเขาบอกว่าหวังว่าเคียซ่าจะได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องและสามารถลงเล่นและฝึกซ้อมได้ตามปกตินะคะนี่ก็เป็นคำอวยพรจากรูเชโน สปาเลติกุนซือทีมอัลซูรีนะคะที่เขาเนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงทางด้านของเฟเดริโก เคียซ่านอกจากนี้ค่ะเราจะสังเกตว่าเวลาที่เฟเดริโก เคียซ่าได้รับโอกาสในการลงเล่นอย่างต่อเนื่องเขาเนี่ยก็คือไม่ใช่อย่างต่อเนื่องสิแม้ว่าเขาได้รับโอกาสในการลงเล่นจะสังเกตว่าตัวเขาเองเนี่ยโอ้โหเหมือนมีความ Impact ให้กับทีมเล็กๆนะคะตัวเขาเองค่ะก็เป็นคนที่มีความขยันนะแต่ปัญหาของเฟเดริโก เคียซ่าอย่างที่ทุกคนทราบคือเรื่องของอาการบาดเจ็บและติ๊กเชื่อว่าในเกมหน้าเขาอาจจะได้รับโอกาสในการลงเล่นนะคะรวมถึงเกมสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนั้นค่ะเราอาจจะได้เห็นเฟเดริโก เคียซ่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็ได้เพราะว่าอย่าลืมค่ะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของเราในทีมเราต้องการผู้เล่นที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดยืดหยุ่นมากที่สุดไม่ได้หมายความว่าใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่หมายถึงว่าทุกคนเนี่ยลงมาช่วยกันสลับกันเล่นเพื่อให้ทีมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็ยืดหยุ่นมากขึ้นในการยืดหยุ่นในครั้งนี้ค่ะมันก็ช่วยลดในเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะด้วยและติ๊กก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเฟเดริโก เคียซ่านะคะเขาจะ ไม่ต้องเผชิญกับเรื่องที่โชคร้ายเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาหวังว่าหลังจากนี้เขาจะสามารถพัฒนาตัวเองให้กลับมาอยู่ในจุดเดิมได้นะคะเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเมื่อก่อนเฟเดริโก เคียซ่าเขามีผลงานที่ดีมากกับอิตาลีนะคะเราก็หวังว่าเขาจะกลับมามีผลงานแบบนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้คือใจทุกอย่างมามากๆแล้วเจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าเขาเนี่ยคือยังไม่อยากจะกลับอิตาลีนะคะก็ยังคงอยากจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนของหงแดงลิเวอร์พูลนะคะนั่นก็คือทางด้านของเจอราคอนซ่านะคะเจอราคอนซ่าค่ะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะโดยเขาก็มีการถ่อมเนื้อถ่อมตัวแหละนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเขาคืออนาคตของทีมนะคะทางด้านของเจอราคอนซ่าค่ะเขายังได้บอกนะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยคือยอมรับแหละว่าถ้าหากว่าตัวเขาอ่ะจะไปเป็นเหมือนระดับท็อปผู้เล่นระดับท็อปเนี่ยนะคะมันก็คือจะต้องมีการพัฒนาหรือเรียนรู้กว่านี้อีกมากนะคะนอกจากนี้ค่ะเจ้าตัวบอกด้วยนะคะว่าคืออาชีพการค้าแข้งเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันยาวนานและคือสิ่งที่สำคัญคือจะต้องรักษาความสม่ำเสมอไว้ได้คือไม่ให้มันดีเกินไปหรือแบบไม่ให้มันแย่เกินไปนะคะคือเหมือนรักษาสมดุลให้มันอยู่ในแนวตรงนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็คือจะต้องเรียนรู้นะคะจากอารมณ์จากสิ่งสำคัญจากสิ่งต่างๆในรอบตัวในฐานะแบบว่าดาวรุ่งก็คือจะต้องเรียนรู้จากคนรอบๆข้างจากพวกรุ่นพี่นะคะเขายังได้บอกอีกด้วยนะคะว่าคือสำหรับเขาเนี่ยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายการที่จะไปอยู่จุดนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเสมออยู่แล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวของตัวเองด้วยรวมถึงสภาพจิตใจและสภาพร่างกายซึ่งเรื่องนี้นะคะทั้งสองเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะก็หวังว่าตัวเขาเองค่ะจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ไปให้ไปอยู่ในระดับท็อปเนาะเพราะว่าเอาจริงๆคือบางจังหวะบางเกมเนี่ยน้องก็ถือว่ามีแววที่ดีอยู่เหมือนกันแต่อาจจะมีแค่บางจังหวะที่ถ้าหากว่าหลุดอาจจะเสียสมาธิไปบ้างนะคะแต่ก็ยังที่บอกแหละว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยยังเด็กยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้เราก็หวังว่าน้องจะเป็นอนาคตของทีมถ้าหากว่าน้องอยู่กับทีมตอนนะนอกจากนี้ค่ะเขายังมีโอกาสเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษด้วยก็หวังว่าน้องจะไปถึงจุดนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราไปที่สถานการณ์อาการผู้เล่นบาดเจ็บของท็อตแนมฮอตสเปอร์กันหน่อยค่ะเรียกได้ว่าสถานการณ์ทีมในฤดูกาลนี้พิการสุดๆเลยนะคะคนล่าสุดค่ะที่ได้รับบาดเจ็บและจะต้องหายไปถึง 6 สัปดาห์เขาคนนั้นคือโดมินิกโซรันกี้นายแอนค่ะได้ออกมา confirm แล้วนะคะว่าทางด้านของโดมินิกโซรันกี้มีอาการบาดเจ็บที่เข่าแต่อาการบาดเจ็บนี้ค่ะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นจะต้องผ่าตัดนะคะแต่ มีการตีอาการประเมินอาการไว้ว่าเขาจะต้องอยู่รักษาอาการนี้ถึง 6 สัปดาห์ด้วยกัน แต่มันก็มีข้อดีนะคะว่าถ้าหากว่าทางด้านของโดมินิกโซลันกี้เนี่ยเขาสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ก็มีโอกาสที่ทีมเนี่ยอาจจะได้เขากลับมาเร็วกว่า 6 สัปดาห์นะคะ ก็มารอลุ้นค่ะว่าสถานการณ์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าพลาด 6 นัดเนี่ยนะคะ คือบอกเลยค่ะว่าคือพลาดเกมกับหงแดงลิเวอร์พูลด้วย 6 สัปดาห์ไม่ใช่ 6 นัด 6 สัปดาห์นี่คือน้อง โซลันกี้จะพลาดเกมกับหงแดงลิเวอร์พูลด้วย ก็ไปดูค่ะว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพอได้มีใครกลับมาบ้างแล้วหรือเปล่า ตอนนี้เรียกว่าทีมเนี่ยพิการสุดๆไปเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะสำหรับนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย